สวัสดีครับ ผมนายพลพัฒน์ ชยันทนันชัย เลขที่ สามสิบ ทำเกมแล้วโค้ดครับ ส่วนนายภูวดล ประสม เลขที่ ยี่สิบหก ทำรายงานและเกมครับ นายธนกิจ รัตนากุล เลขที่ สิบเก้า ทำรายงานครับ เกมของพวกเราเป็นเกมแนวขับรถวนลูปครับ เพื่อให้ผู้เล่นเล่นแก้เบื่อนั่นเองครับ ซึ่งเกมของเราจะมีระบบการวิ่งของรถ เช่น รถวิ่งไป เบรก และจะมีไม้ขึ้นด้วยครับ นี่คือตัวอย่างการเล่นเกมของพวกเราครับ